ฉีดสเต็มเซลล์ไม่ได้ช่วยให้หน้าเด็ก ไม่ได้ช่วยให้หลุมสิวหาย ไม่ได้ช่วยให้หายเหี่ยว อืมดรีมลองมาแล้วค่ะ ไม่ได้ผล อย่าถูกหลอก กลับเข้าสู่ Health หนึ่งศูนย์หนึ่ง อี พี สอง แล้วนะคะ เรากำลังพูดถึงเรื่องของ สเต็มเซลล์ กันอยู่ค่ะ จริงๆแล้ว อี พี นี้นะคะ Dream อยากจะเจาะลึกเข้าไปในเรื่องของ สเต็มเซลล์ กันอย่างจริงๆจังๆแล้วล่ะ แต่ว่าแหมมันอดใจไม่ได้ค่ะ ที่จะมาอารัมภบทอีกสักหนึ่งเรื่องค่ะ ที่เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะคะสำหรับคนทั่วไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะ สเต็มเซลล์มันมาแรงใช่ไหมคะ ใครๆนะคะก็ขายเราบอกว่าโอ้เขาพูดสารพัดอย่างนะ อย่างกับยาครอบจักรวาลค่ะ สิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยเหี่ยวย่นนะคะ หลุมสิวแผลเป็นใช้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ เพียงแค่ฉีดอันนี้อันเดียวเนี่ยแหละ ฟิลเลอร์ร้อยไหมโบท็อกซ์ไฮฟู อาร์ เอฟ อะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปทำแล้วนะคะ เออดึงนงดึงหน้าก็ไม่ต้องหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นความคิดที่เข้าใจผิดเอาซะมากๆเลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปตะลุยกันถึงโลกของชีวเคมีนะคะของ Biomedical Technology นะคะ เทคโนโลยีทางการแพทย์ชีวภาพจากสเต็มเซลล์เนี่ยกันแบบลึกๆกันนะคะ เออ Dream ขออีกสักหนึ่งเรื่องก็แล้วกันนะคะ ตำนานที่จะเล่าให้ฟังนะคะ ที่มาจากประสบการณ์ตรงของหมอ Dream เองค่ะ ที่ทดลองใช้สเต็มเซลล์ด้วยตัวเองเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะคะ มันคือจุดกำเนิดค่ะ จุดกำเนิดของ Dream Skin Quality Center by Doctor Dream Clinic และก็โปรแกรมของ Dream Resell Therapy นะคะ ที่เป็นโปรแกรมผิวย้อนวัย รวมไปถึง Dream Scar โปรแกรมค่ะ ที่เป็นโปรแกรมช่วยรักษาหลุมสิวและแผลเป็นค่ะ มันคือจุดกำเนิดของโปรแกรมการรักษาของ Dream ที่ Dream Create มาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งใจฟังกันให้ดีๆค่ะ Dream เองนะคะ พอจบเป็นหมอปั๊บเนี่ย เออบอกเลยค่ะว่าโรงเรียนแพทย์ไม่มีสอนเรื่องสเต็มเซลล์เลยนะคะ ไม่มีเลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ความรู้เรื่องของสเต็มเซลล์อยู่ในหัวเราคือศูนย์นะคะ เออแต่ว่าอนาคตค่ะ อาจารย์บางท่านนะคะ บอกไว้ว่าแน่นอนล่ะสเต็มเซลล์นะคะ จะต้องเข้ามามีบทบาทในการรักษาโรคมากขึ้นค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะที่เรามาได้ยินเขาโฆษณาว่าฉีดหน้าเด็กหน้าเด็กอะไรกันอย่างเดียวนะ จริงๆค่ะ มันจะต้องถูกบรรจุอยู่ในหลักสูตรของแพทยศาสตร์แน่ๆแหละ แต่ว่า Dream ก็ไม่รู้ว่าใช้เวลาเป็นร้อยปีหรือเปล่านะคะ <laughs> กว่าจะถึงวันนั้นค่ะในเมื่อโรงเรียนแพทย์ไม่มีสอนนะคะ คุณหมอที่ทำงานด้านนี้นะคะ ก็จะต้องศึกษาเพิ่มเติมค่ะ เป็นเหมือนอีกแขนงหนึ่งสาขาหนึ่งที่เป็นสาขาเฉพาะทางนะคะ เรื่องของ anti aging และ regenerative medicine ค่ะ ดังนั้นสเต็มเซลล์ในตอนนั้นนะคะ Dream เองก็ยังไม่รู้จักค่ะ แต่ว่า Dream อ่ะเคยได้ยินนะคะ ตอนเด็กๆ คือ Dream นะเกิดในช่วงยุค แปดสิบ ไปปลายๆวัยรุ่น เก้าสิบ วัยรุ่น สองพัน เนี่ยนะคะ ยุคนั้นแหละค่ะ มิเลเนียมเนี่ยแหละค่ะ เออตอนนั้นเนี่ย Dream ก็ได้ยินนะคะว่ามีดาราค่ะ ดาราเมืองไทยนะคะ ที่เขาจะแบบว่าเป็นดารารุ่นใหญ่ แล้วก็บินไปเมืองนอกเพื่อไปฉีดสเต็มเซลล์เพื่อให้หน้ามันเด็ก เออค่ะ เราเคยได้ยินมาแบบนั้นแหละ เราก็ stick to the mind แล้วนะคะว่าเอ๊ะโอเคสเต็มเซลล์มันแปลว่าหน้าเด็กนะคะ แต่ก็ไม่รู้อะไรค่ะ จนกระทั่งมาเรียนหมอก็ยังไม่รู้อะไรอยู่ดีค่ะนี่เมื่อ ห้า ปีก่อนค่ะ เพื่อนของ Dream นะคะ คนหนึ่งค่ะ เขามาบอก Dream บอกว่า แก ฉันไปฉีดสเต็มเซลล์มา แล้วมันแบบว่า โอ้โห ดีมากเลยนะ ฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยถาวรสิวหาย คือพูดง่ายๆนะคะ เพื่อนหมอดรีมเนี่ย เออพูดนะคะ พูดสรรพคุณเหมือนแบบว่ายาสเตียรอยด์ครอบจักรวาลรักษาได้ทุกโรคนั่นแหละค่ะ คือเพื่อนพูดจะแบบว่าโอเคโห เรานะคะ รู้สึกว่าอยากจะฉีดตามขึ้นมาทันทีเลยค่ะอ่ะ ลองดูก็แล้วกันค่ะ เอาเป็นว่าครั้งแรกก็คือฉีดตามเพื่อนนั่นแหละค่ะ เออ คือโดยที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยนะคะ ว่าไอ้กลไกนะคะ การวางแผนการรักษาในแนวทาง regenerative medicine น่ะ มันจะต้องทำยังไงนะคะ เออ เราก็ฉีดไปง่ายๆเหมือน meso นั่นแหละ เออ เหมือน mesotherapy นะคะ ก็คือฉีดยาเข้าไป นำส่งยาเข้าไปในชั้นหนังแท้ก็คือจบค่ะ จบกันนะคะ ไม่มีกลไกอะไรเลยนะคะ สภาพผิวหน้าตอนนั้นของดรีมนะคะ ก็คือจะมีริ้วรอยถาวรบางส่วนค่ะเรื่องของสิวค่ะ สิวอุดตันเนี่ยดรีมจะเป็นคนที่หน้าเป็นสิวอุดตันตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่มีให้ว่างเว้นนะคะ และพอตอนช่วงเรามีประจำเดือนค่ะ สิวอักเสบมันก็จะปะทุมานะคะจะมีพวกเป็นรอยจุดด่างดำรอยสิว มีกระแดดด้วยค่ะ แล้วก็เอ่อรวมไปถึงนะคะ เรื่องของรูขุมขนกว้างนะคะ ที่เคยเป็นคนที่หน้ามันมากๆนะคะ ในวัยรุ่นค่ะ แล้วก็สิวเยอะมากๆ หลุมสิวบางส่วนก็มีนะคะ เป็น ice pick scar เล็กๆนะคะ แล้วก็มี boxcar นิดหนึ่งนะคะ นี่คือสภาพผิวหน้านะคะ เบื้องต้นที่ตอนนั้นที่ก่อนที่จะฉีดใน ห้า ปีที่แล้วค่ะ เออ เราก็อ่ะลองเลยค่ะ เพื่อนบอกว่ามันเหมือนยาครอบจักรวาลรักษาทุกโรคนะอ่ะจัดไปค่ะ ซึ่งดรีมเองนะคะก็ฉีดไปทั่วๆบริเวณใบหน้านะคะ ซึ่งดรีมจะบอกเลยนะคะว่า ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ คือเพื่อนจกตามากๆเลยค่ะหมอดรีมโดนเพื่อนจกตานะคะ เพื่อนบอกว่ามันหายหมดเลยสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยเหี่ยวย่น ทุกอย่างรูขุมขนแคบลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่จริงเลยค่ะ <laughs> มันไม่จริงเลยนะคะดรีมก็ไม่ได้บอกคนรอบข้างนะคะว่าดรีมฉีดไป ห้า ล้านเซลล์ตอนนั้นนะคะ เออไม่ได้บอกใครแต่ว่าจะมีค่ะ มีน้องๆที่ทำงานร่วมกับดรีมนะคะ ก็ทักว่าหมอช่วงนี้ไปทำอะไรมา คือหน้ามันดูมีออร่า เออเขาใช้คำว่ามีออร่านะคะ มันก็ได้ผลนั่นแหละค่ะ คือมันได้ผลแบบที่ว่าถ้าให้ดรีมเปรียบเทียบเนี่ยกับการที่เราใช้ยาเมโสปกติ คือยาเมโสปกติมันก็จะเป็นพวกกลุ่มสารสกัดสมุนไพรนะคะ สารเคมีต่างๆ ที่เอามารวมเป็นค็อกเทลเป็น solution นะคะ ให้เราเอาเอ่อนำส่งตัวยาเข้าทางผิวหนังนะคะ หรือว่าถ้าเป็นแบบว่าตัวยาที่มันสามารถสลายไขมันได้ก็เราก็นำส่งตัวยาเข้าชั้นไขมันนะคะ มันคือแนวคิดแบบนั้นเราใช้ยาในการออกฤทธิ์แต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ เออ มันคือสเต็มเซลล์ที่เป็น building block of life ใช่ไหมนะคะ เป็นหน่วยย่อยนะคะที่มันจะเป็นเซลล์ที่สามารถแบ่งตัวได้นะคะเพื่อที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเสียหายของโครงสร้างร่างกายของเรานะคะ เออถามว่าเปรียบเทียบกันเนี่ยนะคะระหว่างสเต็มเซลล์นะคะที่มีชีวิตนะ อันนี้เราพูดถึงสเต็มเซลล์ที่มีชีวิตนะคะ แล้วเราเทียบกับยาเมโซเนี่ยโอ้ดรีมว่า ฝั่งเนี้ยมันดีกว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ดีกว่าเอามาใช้ยาเมโซที่แบบถูกๆอ่ะมากกว่าค่ะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ตอนนั้นเนี่ยเออเราฉีดกันเฉยๆอะค่ะดรีมมองนะคะว่าสิวก็ยังคงขึ้นอยู่นะคะรูขุมขนก็ยังกว้างอยู่ค่ะ แล้วก็เออจุดด่างดำก็ไม่หาย <laughs> ไม่หายนะคะ สภาพความฟูของผิวนะคะ มันก็ดูดีขึ้นนิดนึง แต่มันไม่ชัดเจนค่ะว่าผิวมันฟูมันแน่นมันละเอียดนะคะ ไม่เห็นเลยนะคะ เออ ดังนั้นแล้วนะคะดรีมก็รู้สึกผิดหวังนิดหน่อยนะคะ กับเทียบกันกับราคานะคะ ที่จ่ายมากกว่าเมโซไปแบบอย่างเยอะมหาศาลเลยค่ะ ที่ที่ฉีดไปในตอนนั้นนะคะ ในแบบห้าล้านเซลล์เนี่ยมันเป็นประมาณ ห้า หก เจ็ด แปด เท่าเลยนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ดรีมว่ามันมันไม่ค่อยคุ้มเลยอะค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึก down ไปหน่อยนิดนึงค่ะ แต่ keyword ที่สำคัญนะคะที่ดรีมลืมเล่าไปค่ะว่าหมอดรีมไม่ได้ฉีดคนเดียวนะ เออ คุณแม่ของหมอดรีมค่ะ ก็ได้ทดลองการฉีดสเต็มเซลล์นะคะ ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ